ดูคลิปเยี่ยมชมโครงการก่อนที่คุณจะไปดูบ้านและคอนโดมาพบกันเช่นเคยค่ะ วันนี้พามาดูคอนโดมิเนียมที่ชื่อว่า Landmark Residence at เอ แบค Bangna เพราะฉะนั้นชื่อนี่บอกชัดเจนเลยว่าทำเลที่ตั้งเขาอยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญวิทยาเขตบางนา หรือว่า เอ แบค บางนานั่นเอง แน่นอนค่ะว่ากลุ่มคนที่อยู่อาศัยในคอนโดมิเนียมจะต้องเป็นน้องๆนักศึกษาเป็นวัยรุ่น เป็นคนรุ่นใหม่ เพราะฉะนั้นคอนเซปต์ของที่นี่จึงเน้นไปที่ความโมเดิร์นทันสมัยที่สวยงามของตัวอาคาร แล้วก็ความสะดวกสบายในการใช้ชีวิต แล้วก็แถมให้อีกอย่างหนึ่งคือความสะดวกสบายในการไปเรียนหนังสือด้วย เพราะว่าทางโครงการเขามีรถตู้คอยบริการรับส่งให้ด้วยค่ะ เข้าไปดูข้างในค่ะ Landmark Residence at เอ แบค บางนานะคะ เป็นคอนโดมิเนียมที่สูง หก ชั้นนะคะ มีห้องพักอาศัยอยู่แค่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ยูนิตเท่านั้นเอง โดยพื้นที่ชั้นล่างนะคะ นอกจากพื้นที่ลานจอดรถที่เตรียมไว้ให้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็ยังมีร้านค้าอีก ห้า ยูนิต ซึ่งตอนนี้มีครบแล้วค่ะ ซักรีดก็มี ร้านขายของชำก็มี ร้านอาหารก็มี ส่วนโซนที่พักอาศัยนี่จะเริ่มตั้งแต่ชั้นสองนะคะ ห้องมีให้เลือกตั้งแต่สตูดิโอ สามสิบเอ็ด ตารางเมตร one bedroom ห้าสิบห้าถึงห้าสิบหก ตารางเมตร แล้วก็ two bedroom ห้องใหญ่เลย เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบเจ็ด ตารางเมตร มาดูกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ในห้องในแบบที่เรียกว่า Terrace นะคะ เป็นห้องสตูดิโอค่ะ ขนาด สามสิบเอ็ด ตารางเมตร ซึ่งดูจาก layout การจัดวางฟังก์ชันของห้องแล้วเนี่ย เชื่อว่าจะสามารถอยู่อาศัยได้อย่างสบายจริงๆ ดูอย่างห้องน้ำค่ะ พื้นที่กว้างพอที่จะใช้งานส่วนต่างๆได้อย่างสะดวก ทั้งสุขภัณฑ์ อ่างล้างหน้า มีชั้นเก็บของไว้ให้ด้วย แล้วก็ส่วนของอาบน้ำก็เป็นสัดส่วนสามารถแบ่งแยกส่วนเปียกส่วนแห้งได้อย่างชัดเจน ออกจากห้องน้ำมาตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ นี่ค่ะ สะดวกสบายอาบน้ำเสร็จมาหยิบจับเสื้อผ้าสวมใส่ สบายมากๆ แล้วด้านนี้ค่ะ ที่ทางโครงการเตรียมเอาไว้ให้นะคะ จะเป็นส่วนของโต๊ะเครื่องแป้ง มีชั้นวางทีวี แล้วก็โต๊ะทำงาน ซึ่งอันนี้เหมาะกับน้องๆนักศึกษามากๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าจะนั่งทำการบ้าน จะอ่านหนังสือ หรือว่าวางแล็ปท็อปทำงาน ก็สะดวก และส่วนด้านนี้นะคะ ก็เป็นเตียงนอนค่ะ อันนี้ทางโครงการก็เตรียมไว้ให้ค่ะ ดูสิคะ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ติดระเบียงด้วย ระเบียงใหญ่มาก แล้วก็เปิดออกไปสูดอากาศด้านนอกก็ได้ ถ้าจะมาอยู่อาศัยในห้องนี้นะคะ บอกได้เลยว่ามีของตกแต่งเข้ามาเพิ่มอีกนิดเดียวเท่านั้นเอง เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลายแหล่เนี่ยทางโครงการเตรียมไว้ให้แล้ว และยิ่งถ้าคุณเป็นนักลงทุนแล้วเราก็แทบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย ซื้อแล้วก็ปล่อยเช่าได้ทันที ความน่าสนใจของ Landmark Residence เนี่ยมีหลายอย่างเลยนะคะ ตั้งแต่ตัวโครงการเองที่สร้างเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำเลที่ตั้งที่อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยชั้นนำมากๆ เพราะฉะนั้นเมื่อซื้อแล้วลงทุนโอกาสที่ได้ผลตอบแทนสูงก็มีมากด้วยเหมือนกัน แถมภายในห้อง Fully Furnished ค่ะ เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเตรียมไว้ให้ครบ แม้แต่เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ยังมีไว้ให้บางส่วนอีกเหมือนกัน ซื้อไว้ให้บุตรหลานอยู่เพื่อไปเรียนได้อย่างสะดวกก็ได้ หรือว่าซื้อเพื่อลงทุนก็ได้ผลตอบแทนทันที โดยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมอีกเลย นี่แหละค่ะความน่าสนใจ คุณต้องเข้ามาดูของจริง Landmark Residence at เอ แบค Bangna สวัสดีค่ะ